สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านสวัสดีแมวบองโปนครบปรุกเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับผม มาพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผมข้าวแลงพี่น้อง อู้ลูกค้าเยอะมากพี่น้องสุดๆเลยนะครับผมมื้อนี้ก็ เมนูโอ้โหสุดจับเลยแม่บ้านจัดให้ จานมึงไงพี่น้อง ลาบเป็ดครับผม นะครับสีสันโอ้โหน่ากินมากๆพี่น้องผักเข้ากับมีสลัดกระหล่ำนะครับ นี่นะครับ ย่างหลายพี่น้องข้าวเหนียวเช่นเคยครับผม ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวพี่น้อง นี่นะครับผม ขออนุญาตว่างข้างล่างพี่น้อง มาครับแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตพี่น้องก่อนนะครับเนาะ จะได้กินข้าวแซ่บๆ เอ้ย ก่อนย้ำมาจากหน่อย มาครับพี่น้อง ลาบเป็ดครับผม สูตรร้อยเอ็ดครับอำเภอพนมไพรแม่บ้าน จวดกันเลยพี่น้อง อืม เมื่อยมากลูกค้าเยอะมากพี่น้องร้านกันตุ๊จีนนะครับผม อืม ทั้งมือทั้งสอนเช่นเคยพี่น้อง อืม ระหว่างแล้วทอด พริกกับ ใบมะกรูดพี่น้องหอมมือหวยเลย สูตรละเอียดพี่น้อง พนมไพร ผัก <coughs> โอ้โหพริกฉุนมาก แซ่บกันครับผม ขอแรงพี่น้อง มาแรงแล้วล่ะ สองถุงปัว บ้านเรา อืมอร่อยมาก อืมหอมมาก ใบมะกรูดพี่น้อง เลิกงานพี่น้องเมื่อยแห้ง ลูกค้าเยอะมาก อืม เข้ากันดีมากพี่น้อง ใบมะกรูด ทอด กับกระเทียม เออขออภัยพริก ผักแกงมันมีสลัดกับ กะหล่ำพี่น้อง อืม หวานมาก ลาบเป็ดพี่น้อง สูตร ร้อยเกิน ในบ้านจวนพนมไพรพี่น้อง ละเอียด โอ้แซ่บมาก ครอบครัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บมากอีหลีอาหารอีสานนี่ นัมเบอร์วันเลย อืมเฮียสะเลยผักผักหลายบทใส่จานมาหน่อยพี่น้อง ผักเยอะแต่จานเล็กๆ อืมเสียงกัดผักเนาะ เสียงหยำ อืม หวานมาก เอาเต็มคำพี่น้อง ใบมะกรูดทอด ลาบเป็ดพี่น้อง อืม อร่อยมาก สองนิ้วเลยพี่น้องประมาณนิ้วเดียว อื้อหือ จานเป็นไงเลยพี่น้องกะละมังบานเฮาครับ พริกทอดเข้าไป อืม คือเด็ดเปลือกของเรา มื้อนี้อาจจะกินบ่เหมือนเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเพราะว่าจานใหญ่มากพี่น้อง <laughs> เบิ่ง สำฐานบ้านเฮานะครับ ไม่ว่ามันจัดมาเป็นโตเลย ลาบเป็ด เบิ่งผักจำนี่เกือบหมดอ่ะ บ่แม่นเกือบหมดลดลงมาครึ่งนะครับเนาะ อืมแซ่บมาก ลาบเป็ดพี่น้องแซ่บหลายสูตร ร้อยเกิน ร้อยเอ็ด พนมไพร อืมโคตรแซ่บเลย เผ็ดพี่น้องบ้านนี้ เผ็ดมาก โอ้ สุดยอดความแซ่บ อืมอันขอคำสุดท้ายพี่น้องชม ก่อนจะปิดคลิป อืม แซ่บมาก สุดยอดเลย แซ่บหลาย อีหลีพี่น้อง ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ ติดตามหนุ่มสุรินทร์นะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชม พอกันคลิปหน้าพี่น้องทั้งเป็ดทั้งแซ่บ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ